สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จูนจะพาทุกคนมาติดตามไลฟ์สไตล์ของจูนไปกับ NISSAN ALMERA คันนี้ของจูนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เห็นแบบนี้จูนเป็นคนมีหลายไลฟ์สไตล์มากค่ะ ปกติก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะออกไปเที่ยวคาเฟ่กับเพื่อนๆ รู้ไหมคะ เวลาจะไปเที่ยวไหน สิ่งแรกที่จูนเลือกเลยก็คือรถค่ะ จูนเลือก NISSAN ALMERA คันนี้ เพราะว่าขับสนุกมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ อีกเรื่องก็คือความสะดวกสบายค่ะ NISSAN ALMERA คันนี้เขามี Nissan Connect แค่จูนเชื่อมต่อโทรศัพท์กับ Apple CarPlay แล้วก็เปิด Google Map ได้เลยค่ะ ไปเที่ยวกัน วันหยุดแบบนี้นะคะ จูนก็มีอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งค่ะ ก็คือเป็นสายโซเชียล ชอบอัปเดตเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆ ชอบออกไปถ่ายรูป รีวิวที่เที่ยวใหม่ๆ มาทำคอนเทนต์ลงเพจค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ไปแต่ละที่ก็มักจะเจอปัญหาเรื่องที่จอดตลอดเลยค่ะ แต่พอเปลี่ยนมาใช้คันนี้ค่ะ เขามีกล้องมองรอบคัน หมดปัญหาเรื่องถอยจอดไปเลยค่ะ ตอบโจทย์คนถอยรถไม่เก่งแบบจูนมากๆ ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็น NISSAN ALMERA คันนี้ จูนว่าเพราะ NISSAN ALMERA คันนี้ พาจูนออกไปเจอสิ่งใหม่ๆได้ทุกที่ ทั้งเที่ยว ทั้งคาเฟ่ ทั้งทำงาน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความเป็นจูนได้ทุกอย่างค่ะ แล้วมาเป็นเจ้าของ NISSAN ALMERA กันแบบจูนนะคะ แล้วทุกคนจะรู้ว่าทำไมต้องเลือกนี้มาเป็นได้ทุกอย่าง